วันนี้นะคะน้องๆคะ คุณป้าเนื่องในฐานะที่เป็น คนที่เกิดในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ จะเอา ความรู้เก่าๆนะคะที่เรียนมากับ ปู่ย่าตายายแล้วก็ แม่นะคะที่ชอบทำขนมจีน ชาวนครสวรรค์นี่ชอบขนมจีนมากแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นขนมจีนปลาช่อนนะคะ ทีนี้ปลาช่อนไม่มีหรอกค่ะที่เมืองนอกนะคะ ก็เลยจะมาทำน้ำยาไก่ น้ำยาไก่นี่ปกติก็ทำทีเนี้ย ป้าจะใช้วันนี้จะใช้แค่ไก่ที่หน้าอกไก่เท่านั้นนะคะ เนี่ยตัวนี้จะแยกออกมาแล้วจะใช้หน้าอกไก่ มะพร้าวเนี่ยนะคะ มะพร้าวก็จะใช้ จะหั่น จะผ่า2ลูกเลยนะคะ ทีเนี้ยก็จะมี กระชายนะคะกระชายนี่300กรัมนะคะแล้วก็กระเทียมเนี่ยก็จะมี15กลีบ นะแล้วก็หอมแดงนี่ก็คือชะลอตนะคะชะลอตเต้นเลิกนะคะ คือชะลอตนะคะ ก็จะหัวมันจะใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย4หัวแล้วก็ แบบ หอมหัวแดงของเมืองไทยไม่มีนะคะวันนี้ ก็ใช้หอมแดงของฝรั่งนะผสมลงไปด้วยเพื่อทำน้ำซุปที่อร่อยนะคะ แล้วก็ข่านะคะข่าเนี้ยนะคะประมาณ150กรัมนะคะ แว่นครึ่งนะคะแล้วพริกนี่ประมาณ20 เม็ดนะคะ20 เม็ด แล้ว3เม็ดนี้ก็คือเป็นพริกที่ปลูกเองนะคะเป็นพริกสไตล์ของ อเมริกันนะคะเผ็ดน่าดูเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดนี่ เป็นใบมะกรูดที่ตอนนี้ไม่มีการนำเข้าแล้วใบมะกรูดสดนะคะเพราะมันมีเชื้อซาโมเนลล่านะคะก็เลย เอามะกรูดที่อบแห้งนะมาใช้นะคะแล้วก็ตะไคร้นี่นะคะชาวนครสวรรค์นะคะก่อนที่เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่างเช่นทำน้ำยาใช่ไหมคะก็จะทุบตะไคร้จนแบบ เละนะคะเสร็จแล้วก็จะได้ตะไคร้แบบนี้นะคะก่อนที่เราจะไปลงหม้อนะคะ แล้วก็ได้เวลาแล้วนะคะเนี่ยนะคะก็จัดการเลยวันนี้เราจะทำน้ำยาขนมจีนนะคะสไตล์คนนครสวรรค์นะคะ ใส่น้ำไปเลยนะคะ ใส่น้ำไป ลิตรครึ่งนะคะลิตรครึ่งก่อนนะคะ ตามไปด้วยตะไคร้นะตะไคร้ ใส่ไปเลยนะคะ ใบมะกรูดนะคะ เยอะมาก แต่มันก็คงไม่หอมเท่าไหร่ไม่ทราบนะคะเพิ่งใช้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ปกติแล้วจะแช่แข็งไว้เยอะนะคะแต่ว่าไม่ได้กลับเมืองไทยตั้งนานแล้วนะคะก็เลยไม่มีละ ก็เลยซื้อแบบชนิดแห้งมาพอไปถามที่ร้านก็บอกว่าไม่ขายละ นี่ก็หอมนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเรียบร้อยเลย ข่านะคะใส่ลงไปหมดเลย เพราะชาวนครสวรรค์นี้จะทำน้ำซุปนะคะ ทำน้ำซุปก่อนทำน้ำยานะคะซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่า เห็นแล้วว่ามันไม่เหมือนกับ ภาคอื่นๆหรือจังหวัดอื่นๆนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลย ใส่ลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ทีเนี้ย พริกนี่ก็ใส่ไปเลยนะคะ พริกนี่ก็ใส่ไปเช่นกัน นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วจะใช้พริกใหญ่นะแต่ว่าก็ไม่มีเช่นกันนะคะ ก็เลยใช้พริกเล็กๆแบบนี้ แล้วก็พริกที่ ปลูกเองนะคะเป็นพริกของอเมริกันนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าต้มไปต้มไปแล้วรสมันเผ็ดมากเกินไปเราก็เอาออกได้นะคะ เราก็เอาออกได้ไม่เป็นไรก้านอะไรนั่นก็เราก็เอาออกทีหลังได้นะคะ ไม่เป็นไรใส่ลงไปเลย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยกระชายเนี่ยนะคะมันมีประมาณ300กรัมใช่ไหม เราก็คัดเอาหัวที่แบบว่ามันเนี่ยหัวที่มันเป็นแบบ หัวดีๆอ่ะ เอาไว้นะ เอาไว้หั่นตอนที่ น้ำยาเสร็จใช่ไหม แล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ ส่วนที่เหลือก็คือ ใส่ลงไปเลยล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ตอนนี้ น้ำยาน้ำเดือดแล้วนะคะน้ำซุปนะคะเดือดเรียบร้อย แล้วป้าก็จะใส่เกลือนะคะใส่เกลือไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ คนก่อน ทุกอย่างจะ ลงไปต้มอยู่นะกลิ่นหอมมากเลยนะคะใบมะกรูดที่ว่านี้นะคะ ไม่ผิดไปจากมะกรูดสดๆเลยนะคะ กลิ่นหอมมาก แล้ว เสร็จแล้วนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ไก่ที่เตรียมไว้นะ ไก่ที่เตรียมไว้ก็จัดการใส่ลงไป ในต้มลงไปทั้งตัวเลยนะคะ เหมือนกับ การต้มยำเลยนะคะ ใส่ไปทั้งตัวเลย แล้วทีเนี้ย นะคะก็ น้ำนี่จะต้องให้ท่วมไก่ใช่ไหมคะ ใส่ไปแล้วใช่ไหมคะ1 ลิตรครึ่งใช่ไหมคะทีเนี้ยใส่ไปอีก ครึ่งลิตรนะคะเป็น2 ลิตรพอดีเลยนะคะ ก็ นะมันลอยใช่ไหมก็ใช้ได้แล้วค่ะขนาดเนี้ย นะ ก็ ให้เคี่ยวต่อไป เคี่ยวต่อไปจนสุกลดไฟปานกลางนะคะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยต้มนะ น้ำยาไก่ ต้มพอแล้ว เดี๋ยวจะเอาไก่ออกมาแล้วก็เอา ส่วนผสมต่างๆออกมาปั่นนะคะ แล้วก็ไก่นี้ก็จะแกะเนื้อออก แล้วก็ไปสับสับสับหั่นหั่นนี่นะคะ ไก่นะคะ มันจะแบบยุ่ยออกไปหมดเลยนะคะ เวลาต้มนะคะ เราก็แค่แบบเลือกเอากระดูกออกนะ เอาเนื้อออกจากกระดูกนะ มันจะง่ายแบบหลุดออกไปป๊อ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 ปเลยนะคะ แค่แบบลอกออกมาแค่นั้นเอง แล้วก็นี่นะคะ ก็เนี่ยเนื้อไก่มันจะนุ่มมากๆ นี่เลยนะคะ เนื้อไก่ที่แกะกระดูกแกะอะไรออกไปนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะคะ เนี่ย เราก็จัดการเลยนะคะ จัดการแบบว่าไม่ต้องเอาไปใส่ครกด้วยซ้ำไป คือจะแบบ เนี่ย ตำมันอยู่ในกระมังนี้เลยนะคะกระมังอันนี้มันเป็นสแตนเลสนะคะ คือนี่เลยนะไม่ใช้ได้เลย เสร็จแล้ว วางไว้ตรงนี้ก่อน ทีนี้มาดูกัน ทีนี้มันก็จะมีตะไคร้มีอะไร ทีนี้มันก็จะมีตะไคร้มีอะไร นี่นะคะ เราก็เอาไปทีละอย่างนะ อย่างเช่นหอมเนี่ย เราก็เอาไปใส่เครื่องปั่นเลย กระชายพริกอะไรเงี้ยเราไปใส่เครื่องปั่นเลย แต่ว่าพวกเนี้ยก็ ไปใส่เครื่องปั่นแล้วก็บีบเอาน้ำออกนะ กะทิก็เป็นกะทิคั้นสดนะคะ ได้ หัวกะทิ แล้วก็หางกะทินะ ประมาณลิตรหนึ่งนะคะ และนี่ก็คือน้ำซุปที่ได้นะคะ น้ำซุปที่ได้ แล้วนี่ก็คือเครื่องปรุงที่กรองเอาออกมานะคะ แล้วก็จะไปใส่เครื่องปั่นนะคะ ปั่นแล้วก็เอาไป ผัดกับกะทิ แล้วจากนั้นก็ ใส่ เครื่องต่างๆก็เสร็จแล้วนะคะนี่เลยเมื่อปั่นออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ เครื่องแกงที่ เครื่องแกงน้ำยาที่แบบ น่ากินแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ได้เยอะมากเลยนะคะ น้ำซุป ทีนี้นะคะ ก็ตั้งกระทะไป ตั้งกระทะ แล้วก็ เอาหัวกะทิลงไป เอาหัวกะทิลงไป ก็ตั้งไฟแบบ สูงเลย นะคะ รอ กะทิเดือดนิดหน่อย ตอนนี้นะคะ พอกะทิมันเริ่มจะแตกตัวแล้วนะคะ ก็ใส่ ใส่ เครื่องแกงไปนะคะ ใส่เครื่องแกงไป เครื่องแกงที่เห็นนี่นะคะมีแค่พริกข่า แล้วก็หอมกระเทียมกระชายนะคะ ส่วนตะไคร้นั่นนะคะ ตอนที่ป้าทำเห็นไหมคะป้าเอาไปทุบใช่ไหม เวลาใส่ลงไปในซุปแล้วนะน้ำตะไคร้น่ะมันไปอยู่ในนั้นหมดแล้วนะคะ เพราะว่าการทำแบบนี้จะแตกต่างไปจากที่แบบว่า ใช้ส่วนประกอบต่างๆมา ตำอย่างเดียวนะคะมันจะไม่ออกมาเป็นน้ำซุปมันจะไม่ออกมาเป็นน้ำที่อร่อย มันจะแตกต่างกันมากเลยนะคะจนแบบมันหอม เหลือง แบบกลิ่นนี่จะหอมมากเลยนะคะ ถ้าส่งกลิ่นไปในคลิปได้จะทำเลยนะคะเนี่ยมันหอมแบบว่า เห็นไหมคะ เครื่อง แกงนะคะจะแบบละเอียดลงไปนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไป เห็นไหมคะ นัวเนียเลยนะคะเนื้อไก่มันมากมายนะ ทีนี้ก็แค่แบบว่า ใส่น้ำซุปลงไปนะคะ ใส่น้ำซุปลงไป นี่เลยทีนี้นะคะ ก็ปล่อยให้มัน ต้มต่อไป สักพักหนึ่ง นะคะก็ใส่น้ำปลาไปนะคะ5 ช้อนโต๊ะใหญ่ๆเลยนะคะ ก็ตามสไตล์เลยนะคะชิมกันนะคะ คือไม่จำเป็นต้องบอกว่า5 ช้อน 6 ช้อนนะคะ คือน้ำปลากับความเค็มนี่คือ เป็นอะไรที่แบบว่าเราใส่ ตามความชอบนะคะ ทีเนี้ย ก็รอให้แบบว่า มันเข้ากันได้ดีเนื้อไก่ กับส่วนผสมต่างๆ ตอนนี้นะคะก็ใส่ลูกชิ้นไปเห็นไหมคะ น้ำยานี่จะแบบว่า เคี่ยวมาพักหนึ่งแล้วนะคะจะแบบ จะดูน่ากินมากนะคะแล้วก็เนื้อไก่นี่แบบจะนัวเนียเลยนะคะ นี่นะคะนี่คือแบบว่า สไตล์อย่างที่แม่ทำนะคะจะเป็นงานบุญงานบวชงานแต่งงาน งานเลี้ยงอะไร สารพัดงานนะคะ แม่ก็จะทำเมนูนี้นะคะ คนในหมู่บ้านก็จะทำเมนูนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทำด้วยเนื้อปลาช่อนแต่วันนี้น้ำยาไก่นะคะ ไก่เขาก็ทำนะคะก็ทำสไตล์เดียวกันเช่นกันนะคะทีนี้ได้ยินเสียงมันเดือดแล้วใช่ไหมคะ พอได้ยินเสียงมันเดือดแล้วนะคะ เนี่ย เห็นแล้วเนี่ยว่ามันร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่กระชายลงไปนี่เลยนะคะใส่กระชายลงไป นะ ใส่กระชายลงไป แล้วก็เอาเข้าไปอยู่ข้างล่างนะ ใส่กระชายลงไป โอ้ย ใส่กระชายลงไปนะคะ พักหนึ่งละ นี่ กระชายลงไปแล้ว นะ ตอนมันเดือดนะ ทีเนี้ยก็ ต้นหอม นี่เลย ต้นหอม โอ้โห น่ากินมาก ฮะ